สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องในเรื่องของการเล่าเรื่องประกอบการขายค่ะ ซึ่งเป็นตัวอย่างของการเล่าเรื่องเชิงเปรียบเทียบ หรือใช้อุปมาอุปไมยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพมากขึ้น มีตัวอย่างอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
การเล่าเรื่องในการขายพี่ขวัญจะอีกใช้อีกไอเดียหนึ่งค่ะ คือเล่าเรื่องเชิงเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยซึ่งต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เล่าพวกเราไม่ได้คิดเอง ไม่ได้แบบว่าเป็นคนฉลาดนะคะ พูดได้เองไม่ใช่ ไปฟังวิชาการ ไปจดนะคะ ไปฟังคนเก่งๆ ก็มีซีดีเรื่องการขายพี่ขวัญก็ฟัง มีคู่มือการตอบข้อโต้แย้งอ่านมาเป็นภาษาตัวเอง แล้วก็เลือกกันที่เราทำได้แล้วก็ฝึกปรือเรื่อยๆ อ่ะอันแรก เขาบอกว่ามีเพื่อนมีญาติเป็นตัวแทน วิธีการเล่าเรื่องเปรียบเทียบก็บอกว่าพี่รู้ไหมวันนี้ทำไมการประกวดนางงามอ่ะนางสาวไทยอ่ะถึงต้องมีอันดับ1อันดับ2อันดับ3ลูกค้าก็คือคำถามพวกนี้มันเป็นแบบเรื่องเล่าแต่มันสนุกอ่ะนะคะ ลูกค้าก็อ้าวก็เผื่ออันดับ1ไม่อยู่เผื่อแบบทำหน้าที่แทนเราก็ตบเข้าเลยบอกว่าใช่แล้วค่ะพี่ วันนี้ที่พี่มีตัวแทนคนเดียวที่รักเขาถือว่าโชคดีนะแต่วันนี้สมมติตัวแทนที่ติดภารกิจอะค่ะเขาเป็นหนูถือว่าเขาเป็นนางงามอันดับ1แต่ถ้าเขาติดภารกิจเขาต้องไปรับงานที่เมืองนอกเขาไปท่องเที่ยวกับบริษัทเขาติดประชุมในจังหวะที่พี่มีเรื่องด่วนนะคะอย่างน้อยอะถ้าพี่มีนางงามอันดับ2หนูก็จะได้ช่วยรักษาการแทนไงแต่พอพูดอย่างเงี้ยลูกค้าก็แบบขำๆอะก็บอกว่าวันนี้ถ้าพี่แอดมิดโรงพยาบาลนะคะระหว่างมีกระเช้าเดียวกับ2กระเช้าอันไหนดีกว่ากันลูกค้าก็2กระเช้าก็ดีนะแล้วเราก็ปิดทุกบริษัทมีความแตกต่างกันค่ะพี่แต่ละบริษัทดีหมดแต่วันนี้หนูอยากให้พี่เปิดใจนะคะที่มีตัวแทนดูแลอยู่แล้วเนี่ยดีแล้วค่ะพี่แต่มันคงไม่เสียหายถ้าจะมีคนตัวแทนดีๆเพิ่มอีกสักคนนึง เผื่ออันดับ1ติดภารกิจอันที่2ค่ะพี่ขวัญเคยเจอเขาบอกว่าอ๋อตัวแทนพี่อะแบบดูแลมายาวนาน10ปีเขาขึ้นตำแหน่งสูงแล้วพี่ไม่ซื้อกับใครแล้วพี่ซื้อกับเขา ในขณะที่อันนี้ใช้บทนี้ใช้ได้กับคนที่เป็นตัวแทนใหม่นะคะซึ่งตอนนั้นพี่ขวัญเป็นตัวแทนใหม่พี่ขวัญก็จะบอกว่าพี่คะ พี่รู้ไหมคะว่าน้ำ1แก้วอ่ะมีความหมายไม่เท่ากัน วันนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลย1ต้น พี่มีน้ำ1แก้วพี่เอาน้ำแก้วนี้ไปรดต้นไม้ใหญ่ พี่คิดว่าต้นไม้ใหญ่ได้ผลหรือแบบได้ประโยชน์จากน้ำแก้วนี้ไหมคะ ในทางเดียวกันนะพี่น้ำแก้วนี้ ไปรดต้นหญ้าอ่อนๆต้นกล้าเล็กๆพี่รู้ไหมคะว่าน้ำแก้วนี้อาจจะเป็นชีวิตเขาเลยก็ได้นะ อาจจะช่วยให้เขาฟื้นชีวิตกลับมาก็ได้ วันนี้หนูไม่ได้บอกว่าพี่จะต้องแบบมาซื้อกับหนูทั้งหมดแต่หนูแค่บอกว่าวันนี้หนูว่าเป็นต้นกล้าต้นน้อยๆที่กำลังต้องการน้ำเพื่อให้หนูสามารถเติบโตในธุรกิจนี้ได้ วันนี้ถ้าลูกค้าทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่ามีตัวแทนคนเก่าแล้วดูแลแล้วดูแลแล้วแล้วไม่เปิดโอกาสให้น้องใหม่ๆได้มีโอกาสได้เติบโตอะค่ะ แล้วหนูจะสามารถไปต่อในธุรกิจนี้ได้ยังไง วันนี้หนูขอแก้วน้ำแก้วเล็กๆแก้วนั้นอะมาลดต้นกล้าต้นนี้ให้หนูได้ไหมคะ บทมันอาจจะดูเหมือนลิเกนะแต่เราไปปรับใช้ของเราเองนะแต่พี่ขวัญพูดแล้วลูกค้าซื้อนะคะลูกค้าก็บอกก็จริงว่ะแก้วน้ำของฉันแล้วเขาก็พูดออกมาเองว่าทุกวันนี้ฉันซื้อเบี้ยมัน100,000มันยังให้เลขามาเก็บเลยอุ้ยพี่ถ้าพี่ซื้อกับหนู100,000แล้วหนูจะกราบพี่เลยนะอันนั้นตอนเป็นตัวแทนใหม่เห็นไหมคะบทนี้มันก็ใช้ได้ให้เห็นว่า100,000น่ะเขาซื้อกับอีกคนนึงสมมติแบบวันนี้ลูกค้ามาซื้อกับพี่หวานสัก20,000อ่ะ พี่หวานแบบไปให้เลขาไปแต่ถ้า20,000เนี้ยไปซื้อกับตัวแทนใหม่ที่เขาเพิ่งเริ่มต้นอ่ะมันมีความหมายมากเลยนะเพราะฉะนั้นน้ำหนึ่งแก้วของพี่อะค่ะระหว่างรดต้นไม้ที่รดไปแล้วไม่ได้ผลอะไรเลยกับรดต้นกล้าน้อยๆที่มันเป็นชีวิตของเขาเลยอะ วันนี้ถ้าเลือกได้พี่อยากจะรดต้นไหนคะ นะคะบทนี้พี่หวานใช้บ่อยแล้วก็ได้ผลแล้วก็ทำแบบ ทำตาซื่อๆตาแดงๆทำหน้าตาแบบน่าเอ็นดูอะไรเงี้ยนะคะลูกค้าก็จะ นะคะ โอเคอันนี้เคยเจอลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนจีนก็ไม่ชอบประกันเลยไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาคุยประกันเนี่ยเหมือนกับแช่ง พี่หวานก็นั่งคุยว่าทำไมเฮียถึงคิดว่าประกันเหมือนแช่งล่ะ ระหว่างเจ้าของโรงพยาบาลอะเวลาเจ้าของโรงพยาบาลไหว้เจ้าที่ เจ้าของโรงพยาบาลอธิษฐานว่าไง ขอให้คนมาโรงพยาบาลเยอะๆขอให้ธุรกิจโรงพยาบาลเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นหมายความว่าคนป่วยต้องเยอะถูกปะ แล้วพี่คิดว่าวันนี้ตัวแทนประกันอะเวลาตัวแทนประกันแบบไปไหว้ขอพรพระอะตัวแทนประกันอะอธิษฐานว่าไง เนี่ยก็พี่หวังก็โยนคำถามแบบนี้เขาก็ต้องคิดไงพี่บอกว่าสิ่งที่หนูอธิษฐานนะขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงขอให้ลูกค้าไม่ต้องเบิกไม่ต้องเคลมขอให้ลูกค้าธุรกิจรุ่งเรืองเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้มีเงินรวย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 จะได้จ่ายเบี้ยประกันได้ครบสัญญาจะได้มาซื้อประกันเพิ่มพี่สรุปใครแช่ง สรุปตัวแทนประกันแช่งลูกค้าตรงไหนนะคะลูกค้าบางคนก็ขำๆว่าก็จริงนะคะก็เห็นไหมคะว่าเรื่องเล่าอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนวิธีคิดคนโดยที่ไม่ต้องขายแบบทื่อๆมีเยอะแล้วมีเยอะแล้วเจอเยอะพี่หวานจะถามก่อนว่าวันนี้ที่บอกว่ามีเยอะแล้วอะค่ะมีทุนประกันเท่าไหร่ บางคนก็บอกมีทุนประกันแล้ว500,000มีทุนประกันแล้ว300,000มีทุนประกันแล้ว1 ล้านนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ นิ้วที่ คุณคิดว่าสำคัญที่สุดในมือของคุณเนี่ยคือนิ้วอะไรสมมติเขาบอกว่านิ้วโป้งจะเอานิ้วก็ได้นะหรือแขนข้างที่ถนัดของคุณคืออะไรสมมติว่าแขนขวา วันนี้ถ้าหนูจะขอซื้อแขนข้างนี้ของพี่ในราคา300,000 บาทพี่ขายไหมคะ ลูกค้าตอบว่าไม่ขาย ล้านหนึ่งไม่ขาย5 ล้านขายไหมคะหลายคนบอกเอ้ยเริ่มสนใจ5 ล้าน <laughs> สุดท้ายเราพูด5 ล้านเขาก็ไม่ขายนะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ถามแบบนี้ค่ะให้ลูกค้าคิดตามแล้วเราก็บอกว่าพี่ แค่แขนข้างเดียวอ่ะ5 ล้านอ่ะพี่บอกว่าพี่ยังไม่ขายเลย แล้วทำไมชีวิตทางชีวิตของพี่อ่ะถึงมีทุนประกันแค่500,000ล่ะค่ะก็แบบก็จริงว่าขนาดแขนขอซื้อ5 ล้าน10 ล้านยังไม่ขายเลยแล้วเพราะนั้นชีวิตของเราอ่ะมันมีค่ามากกว่านั้นมันไม่มีคำว่าเยอะเกินไปสำหรับประกันหรอกพี่ในวันที่เราเสียชีวิตจริงๆอ่ะระหว่าง3 ล้านกับ5 ล้านอ่ะพี่อยากมีเท่าไหร่ ในวันที่เราเกษียณระหว่าง3 ล้านกับ5 ล้านอ่ะพี่อยากมีเท่าไหร่ ระหว่าง5 ล้านกับ10 ล้านนะพี่อยากมีเท่าไหร่ ในวันที่ป่วยเป็นมะเร็งระหว่างปลดล็อก3 ล้านกับ15 ล้าน อันไหนอุ่นใจกว่ากัน ระหว่าง15 ล้านกับ100 ล้านอันไหนดีกว่ากันนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องทำให้ลูกค้าเห็นก็คือว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วอะค่ะมันไม่เคยมีคำว่าเยอะเกินไปสำหรับประกันอันนี้เกลียดประกันไม่ชอบประกันเกลียดประกันหรือไม่ชอบประกันเนี่ยมี3ส่วน1คือไม่ชอบบริษัท2ไม่ชอบตัวผลิตภัณฑ์หรือไม่ชอบประกัน3ก็คือไม่ชอบตัวแทนเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าบอกเกลียดประกันไม่ชอบประกันต้องหาให้เจอว่าลูกค้าไม่ชอบอะไร อันที่1ถ้าลูกค้าไม่ชอบบริษัท เราก็ต้องบอกลูกค้าว่าพี่วันนี้ถ้าบริษัทไม่ดีจริงอ่ะคงอยู่ไม่ได้ยาวนาน70ปีหรอกเพราะว่าบริษัทประกันอ่ะถูกคุมด้วยคปภ.ถ้าบริษัทขี้โกงบริษัทไม่ซื่อสัตย์บริษัทตุกติกเคลมไม่ได้พี่คิดว่ากฎหมายจะเอาไว้ไหม แสดงว่าวันนี้บริษัทเขาก็มีวิธีการทำงานของเขาในจรรยาบรรณที่ถูกต้องบริษัทไม่ดีจริงมีลูกค้าเป็นล้านๆคนก็ไม่สามารถอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ อันที่สองเกลียดประกันเรื่องประกันไม่ต้องมาพูด พี่ขวัญก็จะชอบถามลูกค้าว่าทำไมพี่ถึงเกลียดประกัน เขาก็จะพูดออกมาและพี่ก็บอกว่าพี่คะวันนี้สมมุตินะตัวพี่ไปซื้อพัดลม2ตัว ราคาเท่ากันเด๊ะเลย ตัวหนึ่งมีประกัน กับตัวหนึ่งไม่มีประกัน พี่เลือกตัวไหน ลูกค้าก็บอกอ้าวลูกก็ต้องเลือกตัวที่มันมีประกันสิอ้าวก็ตะกี้พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบประกันนะถ้างั้นพี่ต้องไม่เอาสิก็มันแถมฟรีมันก็จะได้อย่างเงี้ยสุดท้ายพอลูกค้าบอกว่าเกลียดประกันนะคะพอเราเล่าเรื่องอ่ะเขาก็เริ่มคิดว่า ถ้าเขาเกลียดเขาต้องไม่เอาแต่ทำไมเขาถึงเอาหรือพี่ขวัญเคยถามว่าวันนี้ถ้าประกันแจกให้ฟรีๆอ่ะเฮียเอาไหม สุดท้ายก็เอาก็ตะกี้เฮียบอกว่าเฮียเกลียดประกันอยู่นะนี่คือในแง่ของไม่ชอบสินค้าอันที่สามก็คือเกลียดตัวแทน แสดงว่าตัวแทนเคยเอาเงินไปใช้เก็บเบี้ยประกันแล้วไม่ส่งเข้าบริษัทตอนแรกมาขายก็ดีหลังจากนั้นหายต๋อมเลยพี่ขวัญก็จะบอกว่าวันนี้สมมุตินะ เฮียไปตลาด แล้วไปซื้อส้มมากิโลหนึ่งอาจจะมีสัก30ลูก กลับมาถึงบ้านนะคะ เฮียหยิบลูกแรกแล้วส้มมันเน่า เฮียทิ้งทั้งถุงเลยปะ ลูกค้าก็ต้องบอกว่าก็ไม่อ่ะเพราะมันคงไม่เน่าทั้งถุงมั้ง แล้วเฮียทำยังไงต่อก็ต้องดูลูกอื่นว่ามันยังเน่าอีกหรือเปล่าก็ต้องดูลูกถัดๆไปถูกต้องค่ะเฮีย วันนี้เฮียเจอตัวแทนคนนั้นเขาอาจจะเป็นส้มเน่าในธุรกิจนี้ค่ะแต่มันอาจจะมีส้มดีๆหลงเหลืออยู่วันนี้หนูตั้งใจในอาชีพนี้ค่ะหนูไม่อยากให้เฮียปิดโอกาสแล้วก็ไม่ให้โอกาสคนที่ตั้งใจแล้วหนูอาจจะเป็นส้มดีให้กับชีวิตเฮียก็ได้ อย่างน้อยที่สุดนะใน1 กิโลที่เฮียซื้อมาคงไม่มีส้มเน่าทั้งหมดหรอกค่ะอันนี้คือไอเดียที่พี่ขวัญพูดกรณีที่ลูกค้าบอกเปลี่ยนประกันหรือแม้กระทั่งบางคนใช้มุกการตักบาตรป่ะทุกวันนี้คุณลูกค้าตักบาตรไหมคะ ได้ข่าวหน้าทีวีเยอะแยะเลยพระที่แบบว่าเสื่อมเสียมีคดีความมีอะไรมากมายคำถามก็คือว่ามีข่าวเสื่อมเสียของพระแต่ทุกวันนี้ที่ยังตักบาตรอยู่ไหม คำตอบก็คือก็ยังตักบาตรอยู่เหมือนเดิมไงเพราะพระดีๆก็มีพระไม่ดีก็มีนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าการเล่าเรื่องเปรียบเทียบอ่ะมันทำให้ลูกค้าฉุกคิดว่าก็จริงว่ะพี่คะวันนี้ขอโอกาสให้หนูได้พิสูจน์ตัวเองเนาะวันนี้เฮียไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้เอาที่เฮียสบายใจก่อนดูใจกันก่อนเมื่อไหร่ที่พี่มั่นใจว่าหนูเป็นส้มคุณภาพนะคะแล้วเฮียก็ค่อยซื้อเพิ่มดีไหมคะแต่วันนี้ขอให้เพราะวันนี้ถ้าเฮียไม่ซื้อนะหนูจะมาหาเฮียบ่อยๆหนูก็เกรงใจ มันเหมือนมันไม่มีสัญญาใจอ่ะถ้าหนูมาหลายรอบสมมติเฮียไม่ซื้อนะแล้วหนูมาอีกมาอีกอ่ะหนูก็ตื้อเอาตรงหนูก็ไม่กล้ามา แต่ถ้าวันนี้เฮียซื้อกับหนูสักเล่มนึงเท่าไหร่ก็ได้เอาที่ให้เฮียสบายใจหนูจะรู้สึกว่าเฮียเป็นลูกค้าหนูหนูก็มาดูแลเฮียบ่อยๆได้เฮียอยากให้หนูดูแลปะล่ะ เนี่ยก็ออนๆแบบเนี้ยนะคะลูกค้าก็แบบมา ซื้อไป 12,000 15,000 ทีนี้เราก็เที่ยวไลฟ์เที่ยวคือซื้อขายได้ละแต่คิดว่ายังไม่จำเป็น พี่หวานก็จะถามลูกค้าว่าพี่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่อะคิดถึงประกันตอนไหน คำถามนี้โยนกลับไปเลยแล้วเขาก็ตอบเองไงว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วคิดถึงประกันไหมพี่ คนที่อยู่ในห้อง ICU คิดถึงประกันไหมพี่ คนที่แบบสามีเสียชีวิตอะคิดถึงประกันไหมพี่วันนี้คนทุกคนที่รู้สึกว่าประกันจำเป็น คือเขาซื้อไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะการซื้อประกันในวันที่รู้สึกว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้นั่นคือถูกแล้ว เพราะในวันที่พี่อยากใช้พี่ซื้อไม่ทันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดีที่สุดค่ะพี่ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะแล้วก็ปิดการขาย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเล่าเรื่องประกอบการขายโดยใช้การเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมยเราก็จะเห็นตัวอย่างที่หลากหลายค่ะพวกเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าเมื่อเราเปรียบเทียบได้เห็นภาพเช่นทำไมต้องมียางอะไหล่รถยนต์ทำไมต้องถือร่มไปแม้วันนี้ฝนไม่ตกก็เพื่อกันไว้ก่อนเราเนี่ยค่ะเปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจแล้วก็เปิดใจมากยิ่งขึ้นค่ะ